คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเจ็ดจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ ก็อ่ะอยู่กับผมในหน้าเกมอาแปะนะ แปะสุดที่รัก สมัยก่อนนะเดี๋ยวนี้ไม่รักมาแล้วนะ ก็แน่นอนผมมาในช่วงเวลา jackpot time นะในรอบหัวค่ำนะครับ ซึ่งผมเป็นคนแจ้งเองนะ
Okay.
นี่อ่ะคนนี้เริ่มไปเล่นละ เพิ่งเริ่มได้ประมาณสิบกว่านาทีเองนะ ก็ผมแจ้งนะครับหกโมงถึงทุ่มนะ อ่ะ พี จี ก็นี่สี่เกมนี้เลย บัวบิตคอยนะ แปะแล้วก็ Candy Bird นะครับ ส่วน พี พี ก็มีสี่เกมนี้เลยนะ ในกลุ่มก็แน่นอนนะครับคร่าวๆประมาณนี้มีการแจ้งเตือนเกมนะ มันอาจจะโบ๊ะอาจจะบ้านะครับ แต่มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมบอกก่อน อ่า ทุกอย่างมันก็มีได้มีเสียนะครับ อ่ะในกลุ่มก็ประมาณนี้นะ มา มาจัดแปะลูกรักของใครเอ่ย ไปครับผมลุย มาครับทุนสามร้อยบาทนะ เดี๋ยวไปเล่นเบ็ดสี่บาทละกัน
Okay.
ไปซื้อนะครับ ซื้อสักสองร้อย อืม คิวมาหนึ่ง ยังได้ เค สิบนะ เอ ลงไหม ได้ เอ ซองแดง ต่อด้วย โอ้โห มาดี เค ต่อ เอ ได้ <laughs> เฮ้ย อย่างนี้ต้องซื้อมา มาลุ้นกันนะ ป๊าบ ยังได้อยู่ โอ้โห ไอเวนเอ้ย หมายแรกก็ดำแล้ว อาเบสิบหาเอา เทอร์โบนะครับ ซิงเลย โอ้โห หมายแรกก็ดำแล้ว ว่าจะเบาๆนะ สักสิบสองคูณสิบสอง ปึ๊บ โอ้โห scatter ลงเปล่า อุ้ยเชี่ย ลงจนได้อะ ถือว่ายังมีดวงนะ ไม่หมุนนะครับเล่นเลย ตังเหลือสี่สิบสามบาทจะหมุนได้ไงอะ ดำมาอีกโอ้โหตายเลย ประทัด สองแปดแปด ยังได้ซองแดงต่อเจต่อไหม อ่ะสามห้าสอง รอดตาย ประทัดเคอู้สองสองสี่ เฮ้ยมาดีนะ เราไม่ได้หมุนด้วยนะ แปดคูณแปด อ่ะสองหกสี่นะครับ ยังไง เฮ้ยว่าวหมดเลยว่ะ ที่เหลือ โอ้โหประทัดมายี่สิบสี่บาท โอเคจบ หกร้อยสี่สิบบาท ถ้าซื้อก็ได้กำไรหนึ่งร้อยสี่สิบอ่ะ แต่นี้เราไม่ซื้อนะ ก็ถือว่ากำไรมาเต็มนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองเพิ่มเบ็ดไป นะครับสามสิบหมุน ยังไง ไอ้หนุ่ม อุ๊บ เชี่ยว่าวบันไล เคได้ คิวต่อแน่นอนอะ อะไรโอ้โหคิวสี่ตัว ไม่ทำอย่างนั้น โอ้โห วืด เอมา เฮ้ย โอ้โหไม่เข้าสักหน่อยเหรอ ไม่เข้าไม่พอคือไม่แตกนอกด้วยนะ แปะ เราเพื่อนกัน <laughs> เพื่อนกันมันดีอย่าแดกตังกูเออ โอ้โห ยังไง สักทีนึง มา สักหน่อย อุ้ยเชี่ย มาว่ะฟรีเบ็ดยี่ ไม่หมุน ยังไงดี โอเค เอ้ย ไม่อย่างนั้น โอเค เคมา เจต่อ โอ้ย เชี่ย เออ มึงอยากขายหน้าเป็ดสิบนะ ประทัดมาสวยมีไว้ เอาดิไว้ตัวปักเอก โอ้โห เฮีย อ่ะ สี่ร้อยแปดสิบมึงดูไว้ ไว้ช่องสองนะ เกือบทั้งแถวอะ ดูดิ ตัวบักเอกอะ โอเค เออ สี่ร้อยห้าสิบหกบาท โอ้โห เสียดายมากเมื่อกี้ หนึ่งพันสามสิบสองบาทนะครับ รอดตายนะ ขึ้นพันจนได้อะ ต่อแล้วกัน ดูก่อนเบรกสามสิบมีอะไรดี อืม เงียบกริบ ลองหมุนธรรมดาดิ ดีไหม <laughs> ได้คิวนะ ยังไง เคต่อ เคชิง สวย อะไรต่อ ได้คิว โอเค ขอแค่คอมโบอย่างเงี้ย นะ มาเทอร์โบ เบ็ดสี่สิบนะครับ อู้ เงียบกริบ เออ ต่อด้วย <laughs> ต่อด้วยว่าวดิ วืดตลอด โอเค กลับมาหมุนธรรมดาเหมือนเดิม เจ ยังได้เค อุ้ย หัวแปะ ไอ้สัตว์ มึงจะเอาหัวมาจุ่มเฉยๆไม่ได้ เจ สวย มาวายสองตัว ของโหดๆ <laughs> เชี่ยสิบกับคิว เอาเดยังได้เจ สิบมาปลาทองไหม ก็ไม่นะ นะเทอร์โบเหมือนเดิม นะครับ ซื้อเลย ห้าร้อย ถ้าจะจบก็ให้มันจบที่ตรงนี้ อี <laughs> โอ้ย อ้าย ซีดเลย ยังไง ยังได้อยู่ ขออีกทีนึงอะ ทีเดียว ยังไง โอ้ย โอเค พอ เออ สิบสี่คูณสิบสอง
Okay.
J K ลงมา อืม ก็คือเดี๋ยวนี้ไม่ฟังกันเลยนะ ขออะไรก็แบบ หูทวนลมไง เออ J K Q ไอเวน ไอแปะ ไอเหี้ย จิบมาก ขอหน่อยอะ ทุนคืนก็ได้ที่ซื้อเมื่อกี้อะนะ สองแดงนะ ชิงคิว ป๊าบ อุ้ยได้เอ สี่สามสอง เอาดีห้าร้อยยี่สิบสองบาท <laughs> ได้ทุนคืนแล้ว กำไรนิดหน่อย โอเคว้าวตาสุดท้าย เออเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดบาท กำไรก็สองเก้าแปดนะ นะครับ เราห้าว แต่เอาจริงแปะเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปจริงนะ เมื่อก่อนนะ สมัยตอนที่ เล่นใหม่ๆใช่ไหม ก็ คือเราหวังพลาดอย่างเดียวก็คือตกดำนะครับ ถ้าหมุนผ่านอ่ะ แน่นอนนะ ยังไงก็ได้ ถ้าหมุน หมุนแปะผ่านเนี่ย กำไรแน่นอน แต่เดี๋ยวนี้ นอกจากเราต้องมาระแวงการตกดำแล้วนะ หมุนผ่าน ก็ไม่จ่ายนะ โอ้ หมุนผ่านยังได้น้อยเลยอ่ะ วู้ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด เอาดิ โอ้โห ชิงมา สวย เชี่ย เอาว่า เออ หกร้อยสี่สิบห้าบาท โอ้ นะ เดี๋ยวยี่แล้วกัน เดี๋ยวจะลองซื้อนะครับ ซื้อ มา พันหนึ่ง จะหมุนไม่เยอะ เบาๆ โอ้ย เอ้ย อู้ รอดว่ะ อ่ะ พอ แปดคูณสิบสี่
Okay.
ได้เจมาก่อน สิบสี่บาท ซื้อพันหนึ่งนะ แต่นะ ชิงสวย อือหือ สวยทีเดียว เจ เคมา เฮ้ย นี่ไง คูณก็ตั้งสิบสี่แล้ว ใจหน่อยอย่าสั่นตึกๆ โอ้อีกหนึ่งที ยังได้เค ต่อด้วยสิบ เอ ไหม ยังได้ เอ ต่อ ซองแดง เก้าร้อยสิบบาท โอเค พอละนะ ยอมใจเลิก ซื้อเท่าไหร่นะ ซื้อห้าร้อย ซื้อสองร้อย ซื้อพันหนึ่งอ่ะ โอ้ มันไม่จ่ายอ่ะ พอดีกว่านะครับ อย่าฝืนนะ ไม่ฝืนละ ผมพอ อ่ะ เอาทุนมาสามร้อย เอากลับไปที่หนึ่งพันหกสิบห้าบาท ก็กำไรเจ็ดร้อยนะ โอ้ แต่เล่นนานมากเลยนะ เลิกนะครับ ก่อนจากผมฝากกลุ่มไว้หน่อย สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะ สนใจเข้าร่วมกลุ่มก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ เป็นคอมเมนต์แรกนะ ที่ผมปักหมุดเอาไว้ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้ว ผมก็ฝากกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ